สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ปี แข่งขันกันในรูปแบบของเพลงสตริงครับซึ่งแน่นอนน้องๆทุกคนจะผ่านการตัดสินจากคณะกรรมการซึ่งเป็นศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทยเราโดยมีรางวัลนั่นก็คือถ้วยเกียรติยศและรถยนต์อีกหนึ่งคันและนี่คือรายการ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิด วันนี้ครับเป็นการดวลสามอีกเช่นเคยเป็นสามสาวที่มีบุคลิกโดดเด่นระดับไซส์ เอ็กซ์ แอล จะเป็นใครกันบ้างเหรอครับไปพบกับพวกเขาเลยครับ
ฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา I'm a big big girl in the big big world is not a big big thing But you put on quite a show really had me going.
รอบนี้หวังหวังมากที่สุดในชีวิต
ขอให้ผ่านขอให้ผ่านขอให้ผ่าน
ตื่นเต้นมากนะสั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ผ่านครับ
กลัวคู่แข่งมีเสน่ห์
มาถึงรอบนี้แล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ
สุดแต่บุญแต่กรรม
ไม่เคยคิดว่าแข่งกับใคร
มันไม่ได้แค่ประกวดอะพี่แบกอะไรไว้หลายอย่างมาก
พร้อมที่จะรับทุกรูปแบบ
เพราะว่าก็เก่งเหมือนกันนะ
หนึ่งในสิบแน่นอนค่ะ
ตายครั้งเดียวครั้งนี้ทำเต็มที่
มหัศจรรย์มาก ครับชอบครับ
อยากตายใช่ไหม ได้เลยถ้าคนคุ้นเคยต้องการก็มีแค่สามคนกับสองทางผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนด้วยใจ ความรักอยู่เหนือคำว่าทำไม
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ น่าติดตามจริงๆสามสาวของเราน้องผู้น้องเพลงและน้องข้าวฟ่างนะครับจะแสดงผลงานได้ดีขนาดไหนมาพบกับผลงานของน้องๆทั้งสามคนเลยครับ
สุดท้ายเมื่อความแตกถึงเวลาแยกทางเพื่อนกับแฟนเขาแทงข้างหลัง มันผิดหวังไม่มีชิ้นดี เคยสงสัยเพิ่งกระจ่างแก่ใจวันนี้ เปิดตัวกันอย่างดี โดนเหยียบใจกันต่อตา ถูกพิษของงูเห่าแล่นเข้าไปที่ใจคนเคยรักเขารุมทำร้ายมันอับอายซะจนหน้าเธอ เธอ ไม่นึก ไม่รู้สึกอะไรสินะ จับมือกันเข้ามา บอกว่าเธอไม่ตั้งใจอยากได้ใช่ไหม ได้เลยถ้าคนคุ้นเคยต้องการเมื่อกล้าตลบหลังกันจะกลัวฉันแค้นทำไม ถึงมันเจ็บก็โดนเชือดคอแต่กล้าขอก็กล้าให้ไป รู้หน้าไม่รู้ใจ เมื่อที่แท้ผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็เลว อุ่นใจไม่นึกกลัวใกล้ตัวทั้งนั้น เพิ่งรู้ว่ามันยิ่งอันตราย อยากได้ใช่ไหม ได้เลยถ้าคนคุ้นเคยต้องการเมื่อกล้าตลบหลังกันจะกลัวฉันแค่ ทำไม ถึงมันเจ็บกว่าโดนเชือดคอแต่กล้าขอก็กล้าให้ไป รู้หน้า ไม่รู้ใจ ขนาดคนที่เป็นเพื่อนตายอีกหนึ่งก็คนซึ้งใจ ยังเลว ฉันถาม เธอได้ยินไหม ฉันถาม ว่าจะเลือกใคร มีคนหนึ่งต้องเสียเธอไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถ้าฉันคือ คนนั้น ทิ้งฉัน ฉันก็ปวดร้าว ทิ้งเขา เขาก็เท่ากัน มีคนหนึ่งเกินความต้องการ ไม่มีวัน ไม่มีวันเดินร่วมทางเธอต้องตัดสินใจ ก็มีแค่สามคนกับสองทางจะยังไงวันนี้ก็มีแค่สองทางกับสามคน เธอเข้าใจใช่ไหม ปล่อย ให้ฉันไปส่วนเธอ จูงมือเข้าไปไปกับเขา ก็เท่านั้น ฉันไปที่นี้คนเดียว แค่ปล่อย ให้ฉันไป ส่วนเธอ จูงมือเข้าไปไปกับเขา ก็เท่านั้น ก็มีแค่สามคนกับสองทางจะยังไงวันนี้ก็มีแค่สองทางกับสามคน เธอเข้าใจใช่ไหม ปล่อย ให้ฉันไปส่วนเธอ จูงมือเข้าไปไปกับเขา ก็เท่านั้น ฉันไปทางนี้คนเดียว คนนี้คนเดียว เหลือเพียงทางนี้ทางเดียว สิ่งที่เธอได้เห็นบางวัน มุมที่ฉันไม่น่าชื่นชม คนเจ้าน้ำตาคนเจ้าอารมณ์ผู้หญิงเอาแต่ใจ คอยพูดจาประชดประชันคอยเจ้ากีเจ้าการวุ่นวาย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่รู้อะไรนักหนา โกรธไม่มีเหตุผลใดๆไม่ว่าใครเข้ามาพูดจา หงุดหงิดทุกทีที่โทรเข้ามาไม่ใครคุยกับเธอต้องคอยถามไปไหนเมื่อไร อยู่กับใครไม่มาให้เจอ ต้องตอกต้องย้ำทุกคำนะเออไม่ไว้ใจเธอสักที เมื่อเธอสงสัย ในสิ่งที่ฉันทำ ขอตอบเธอด้วยคำถามคำหนึ่งตรงนี้ หากไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไมตอบฉันสิ ที่ต้องระแวงอยู่ทุกนาที อย่าคิดว่ามันไม่เหนื่อยใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนด้วยใจความรักอยู่เหนือคำว่าทำไม ทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย หากไม่รักจะห่วงไหม จะห่วงทำไมตอบฉันสิ ที่ต้องระแวงอยู่ทุกนาทีอย่าคิดว่ามันไม่เหนื่อยใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนในใจความรักอยู่เหนือคำว่าทำไม ทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆแต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย ฉันรักเธอแค่เรื่อง ง่ายๆแต่ทำไมเธอไม่รู้เลย
ทั้งสามคนนะคะร้องเพลงเก่ง
มันเป็นการตัดสินที่ยากพอสมควร
สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic
อยากได้ใช่ไหม ได้เลยถ้าคนคุ้นเคยต้องการ ก็มีแค่สามคนกับสองทาง ผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผล แต่ก็ทำเพื่อใครสักคนด้วยใจ
บางทีเรารู้สึกว่าอาจจะยังไม่เห็นภาพในหัวกันสักคนหนึ่งเราเวลาเราฟังเพลงพี่ปานเนี่ยเราจะเห็นเป็นฉากๆเลยนะว่าแบบกำลังพูดอะไรอยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรหันหน้าไปหานั่งนี่อะไรอย่างนี้มันจะชัดมาก
มาที่พี่กิ่งครับ
ทั้งสามคนนะคะร้องเพลงเก่งผู้ก็คือเห็นได้ชัดอยู่แล้วตั้งแต่คราวที่แล้วด้วยว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากแต่สำหรับกิ่งเองในมุมของคนฟังเฉยๆเนี่ยนะคะกับรู้สึกว่าไม่อินไปกับเพลงที่ผู้ร้องอะนะคะส่วนข้าวฟ่างนะคะครั้งนี้เนี่ยทำให้กิ่งรู้สึกเกรงอะคือรู้สึกว่าวันนี้ข้าวฟ่างอยู่บนเวทีแบบไม่สบายไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองเท่าไหร่นะคะ
ขอบคุณครับ พี่เอ๊ะเลยครับ
น้องผู้คนแรกผมรู้สึกร้องร้องเก่งอ่ะเพี้ยนมีนิดเดียวไม่เยอะมากมายนะครับส่วนน้องเพลงน้องเพลงยิ้มสิครับเออนั่นแหละได้รู้หน้าเพราะว่าน้องเพลงเหมือนเขามีอยู่หน้าเดียวอะครับเขาไม่ค่อยร้องเขาไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมาอะไรมากมายแต่ก็เมื่อกี้แสดงเอ่อร้องออกมาได้ดีครับโอเคเลย ส่วนน้องข้าวฟ่างครับเวลาร้องเพลงผ่อนคลายครับอย่าเกร็งอย่าอยู่แค่นี้ฮะทุกอย่างมันจะมีอะไรให้เราทำอยู่เยอะแยะครับครับชอบครับโอเคขอบคุณครับ
พี่ปิงปองครับ
มหัศจรรย์มาก จากคราวที่แล้วโดยเฉพาะน้องเพลงอะคราวที่แล้ว big big girl แล้ววัน วันนี้มาแบบปานธนพรผมแบบเฮ้ย คือนึกว่านึกว่าจะแย่มันมันแง่มุมมันเปลี่ยนสามคนนี้ตีโจทย์ออกมาโอเคหมดจบจากตรงนี้ไปส่วนตัวชื่นชมทั้งสามคนมากๆพยายามต่อนะครับอย่าหยุดนะครับ
ขอบคุณพี่ปิงปองครับ พี่อินครับ
มันเป็นการตัดสินที่ยากพอสมควร ทุกคนร้องดีหมดในพื้นฐานของตัวหนูเองอะ่ะพี่ขอเจาะน้องผู้ feel มันเยอะ feel มันจัดในเพลงนี้ อย่าไม่ต้องกระแทกเสียงเพลง ตั้งแต่ต้นยันจบ หนูค่อนข้างจะ perfect ข้าวฟ่างเปิดประเด็นมา feel ดีคุมเสียงดี พี่ติดตรงภาษากายในการสื่อสาร
สุดท้ายครับพี่เบนครับ
คือถ้าถามว่าดีไหมก็มันก็ดีในในระดับที่ที่พี่เบนพอใจทั้งสามคนนะครับคือมันร้องร้องได้ร้องเสียงถึงร้องเสียงต่ำได้ร้องเสียงสูงได้ร้องเสียงยาวได้ได้หมดเลยแต่ไม่รู้สึกอะไรในในคำพูดพี่เบนพี่เบนพี่เบนมีมีเทคนิคง่ายๆเลยคือเราจะร้องอะไรเราต้องรู้รู้ว่าเรากำลังจะพูดอะไรจริงๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มัวแต่พะวงว่ามันจะสูงแล้วนะหรือมันจะต่ำแล้วนะแล้วมันก็มันก็ไม่ได้อยู่ที่การว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูสำหรับตัวน้องผู้พี่พี่เป็นชอบตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเหมือนกันรู้สึกว่าการคุม dynamic ของน้องดีแต่ก็มันจะมีบางคำที่อยู่ดีก็กระแทกขึ้นมาแบบว่าไม่มีไม่มีปี่มีขลุ่ยส่วนน้องเพลงตอนแรกรู้สึกว่าจะรอดหรือไม่รอดเราก็ลุ้นแต่พอว่าเข้าคอรัสปุ๊บน้องน้องเพลงร้องได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราเราถึงจะมา get สิ่งที่น้องอยากถ่ายทอดให้เป็นตอนช่วงท้ายเพลงแล้วว่าส่วนน้องข้าวฟ่างตลอดเพลงที่เป็นน้องข้าวฟ่างจะเห็นพี่เป็นให้กำลังใจข้าวฟ่างตลอดหนูมีมีศักยภาพหนูมีอุปกรณ์ที่ดีในร่างกายก็อยากให้เลือกบทเพลงที่เข้ากับ character มากกว่าเพราะพี่เบนค่อนข้างที่จะเห็นเห็นด้วยกับพี่หลายๆคนที่บอกว่าหนูเหมาะกับเพลงหวานถ้าเขาร้องเพลงหวานๆให้เราเราก็จะรู้สึกเย็นสบายดีก็ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วนะครับน้องๆทั้งสามคนครับ ต้องลุ้นแล้วล่ะครับว่าวันนี้กรรมการชอบวิธีการร้องของใครเอาล่ะครับคณะกรรมการทั้งหกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจเลยครับ ผลการตัดสินอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วและผู้ชนะในวันนี้คือ น้อง เพลงครับ เพราะอะไรนะครับเพลงถึงผ่านไปสู่รอบต่อไปพี่กิ่งเลยครับ
กิ่งจะบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยร้องเพลงเก่งมากทั้งสองคนข้างหลังนะอยากจะบอกว่าเนี่ยคือเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีโอกาสอีกเยอะมากยังไงหวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกแน่เลยนะคะส่วนน้องเพลงเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะคะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าต้องไปเจอกับอีกหลายด่านกว่าจะได้ไปถึงเส้นชัยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสามคนเก่งมากค่ะ
รอบสองนี่เขาเรียกว่าลุ้นคูณสองและวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีกนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามครับกับ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิดวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้นะครับสามคนก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
เสียงทั้งสามคนโอเคเลยครับ
สามคนโชว์บนเวทีดีมากค่ะ
I want your love and I want your respect. You and me correct that you made. So shine bright tonight, you and I. There's nothing else I can say. Hey, hey. There's nothing else I can say.